สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่ผมราชานูบแฮ่นูบนั่นเองนะฮะ คานนี้ บอกว่าเราครับ วันนี้เราจะมาสอนเติม Robux ในเกม Roblox นั่นเองนะฮะ โคตรง่ายเลยครับ ง่ายแสนง่าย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 เหี้ยๆเลยนะฮะ ก่อนอื่นคุณก็ต้องเดินไปเซเว่นก่อนนะฮะ แล้วก็ไปหา Roblox gift card ราคา 300 Robux เอ้ย 300 บาทใช่ไหม เราจะได้มา 800 Robux เว้ย ก็ผมจะมาสอนเติม Robux นั่นเอง แต่ก่อนอื่นผมขอตัดไปอันนั้นก่อน ก็ให้ทุกคนสมัครอันนี้ Google อันนี้ก่อนนะ ให้เราสมัคร ID Roblox เราไว้ใน Google ก่อน แล้วก็กดมาตรงข้างบนนี้นะ เขียนไปว่า Roblox gift card แต่กูขี้เกียจเขียนอะ กู copy มา พอเราเข้ามาหน้านี้นะใช่ไหม ให้เรากดอันนี้อันแรกเลย copy มาที่แรกเลย พอเรามาหน้านี้แล้วใช่ไหม เฮ้ย ของโคตรเท่อะ ให้ทุกคนกดเข้าไปอันนี้นะ นี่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 ข้างบนเนี่ย ให้กดเข้าไปเลย รอแป๊บนึง พอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วใช่ไหม แป๊บนึงขอเบาเสียงเพลงก่อน ให้เราไปขูด Roblox gift card นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ คันว่า คันหูมาก แวบแวบ เอ๊ะ มันต้องมีแบบเนี้ย เนี่ย คือให้ทุกคนไปขีดมานะ เอ้ย ขูดดิ ไม่ใช่ขีด Roblox gift card มีทั้งหมดละ มี 300 700 แล้วก็เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ ทุกคนไม่ต้องไปขอเงินพ่อแม่มาเติมนะ ให้ทุกคนเก็บตังค์มาเติมเองนะ ไม่ใช่ไปขอเงินพ่อแม่นะ แบบ เฮ้ย ผมขอตังค์หน่อย ผมอยากไปเติมเกม อันนี้ไม่เอานะเหี้ย เราขูดเลขข้างหลังมาใช่ไหม ให้เราใส่ลงไปเลย ไม่ต้องเว้นวรรคนะ เว้นวรรคไปมันก็ไม่เว้นวรรคให้ พอเราใส่ไปเสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้ รอสักอาทิตย์ รอไป 2 อาทิตย์ เดี๋ยวผมจะมากดหน้านี้ให้ดูนะ ตอนนี้เงินยังไม่พอเลยฮะ ตอนนี้มีอยู่แค่ 100 เดียวนะฮะ <laughs> กำลังเก็บตังค์อยู่ฮะ เติมเกมฮะ